วันนี้ผ่านมาทางพุทธมณฑลสายสองนะคะ ต้องแวะเลยค่ะ ร้านกินกินกับก้อยซีฟู้ด โดยก้อยมหาชัยซีฟู้ดนะคะ เป็นอาหารซีฟู้ดค่อนข้างจะหลากหลายเลยแหละค่ะ ที่จอดรถก็กว้างนะคะ สามารถจอดได้เลยไม่ร้อนเดินสบายนะคะ วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ การันตีความอร่อยด้วยมิชลินไกด์นะคะ แล้วก็การันตีความอร่อยจากหลากหลายคนดังดาราเซเลบเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ภายในร้านกว้างๆกันเลยค่ะ มาที่นี่ต้องทานปูนะคะ เพราะว่าปูเป็นจุดเด่นอร่อย ตอนนี้น่าจะมีไข่ปลาริวกิวด้วยนะคะ ที่อร่อยมากๆเลย ตอนนี้ตอนนี้เรามากันสามคนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายน่าจะสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ก่อนเราจะมาถ่ายรีวิวข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นขอถ่ายก่อนนะคะ รายการอาหารค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ หลากหลายความอร่อยเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลยค่ะ ไปค่ะ ไปหาที่นั่งกัน วันนี้โซนห้องแอร์จะเต็มนะคะ ได้โซนตรงนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศดีเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบดีมากนะคะ อากาศดีไม่ร้อน เมนูค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เอ่อ พยายามเปิดให้ดูนะคะ ทีละ ทีละรายการค่ะ แต่ว่าทั้งเล่มนี่เยอะเมนูมากๆเลยค่ะ เปิดรัวๆเลยนะคะ เมนูแต่ละเมนูก็น่าทานนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีสิทธิ์สั่งเมนูเลยค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชายเขาสั่งเรียบร้อยแล้วจ้ากุ้งน่าทานเลยนะคะ วันนี้อยากกินปูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้กินปูตามที่อยากกินหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันค่ะ ไม่ พ่อบ้านไม่บอกด้วยนะคะว่าสั่งอะไรให้ เด็ดแน่ๆเลยค่ะ ต้องรอกันเลย ดูเมนูไปก่อนนะคะ เมนูก็น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ ราคาก็เป็นราคาพวกซีฟู้ดนะคะน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ หิวแล้วนะ อาหารจะมาหรือยังนะ ว้าว เมนูเยอะมากๆเลยค่ะ อาหารได้มาจะมาแล้วนะคะ ว้าว นี่เมนูหอยนะคะ หอยสดตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ วันนี้สั่งไปแค่สี่รายการนะคะ อันนี้คือข้าวขยำปูนะคะ อร่อยมากๆเลย กุ้งอบวุ้นเส้น เอ๊ะ ไม่ใช่กุ้งอบวุ้นเส้นนี่คะ ปูก้อนอบวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นเหนียวหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะคะ ปูไข่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากค่ะ ต้องมาลองกันเลยนะคะ อร่อยจริงๆ วันนี้สั่งไปแค่สี่เมนูนะคะ สี่เมนูก็อิ่มแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ confirm ค่ะ อิ่มแล้วนะคะ ออกมาทางหน้าร้านนะคะ จะกลับแล้วนะคะ ต้องมีของกลับบ้านด้วยค่ะ ขนมน่าทานมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ